ไปยแม่มึงไอ้สัสไปยแม่มึงไอ้สัสไปยแม่มึงไอ้สัส สวัสดีครับ
ล็อกไม่ได้เลย
สวัสดีครับคนข้างครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูพูดเดี๋ยวกูพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วแบบ
ดังๆพูดดังๆนะ
น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยนะ มีผัวหรือยัง ไม่ใช่มีแฟนหรือยัง
น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยหน้าเหมือนโซ่ตีเลยอะหน้าเหมือนโซ่ตีเลย
คุยแล้วพม่าไอ้เหี้ย
พม่าพ่อมึงเหรอพม่าพ่อมึงเหรอ
อะเออ กูไม่ได้เป็นพม่าโซตี
พม่าเป็นพ่อมึงเหรอ
ที่มาหากิน
เออ
พ่อกู
อยู่
พม่าเป็น
เป็นโค้ช
ในเมือง
พ่อ
ไทยอะ
ไทย
มึงเหรอ
ว่ามีเมียนักไ
ไอ้เหี้ยมึงพูดภาษา
กูเป็นโค้ชไทยอะ
ร ลิงจังกูลิงกูลิงกูเลยจ้าละลิงจังกูลิงจังกู
โค้ชไทยอะ
พม่าพ่อ
น่ารักจังเลยหน้าเหมือนโซ่ตีเลยนะ
ลงซ้ายลงซ้ายเนี่ย
Marked a location.
เฮ้ยลงซ้ายเหี้ยอะไรล่ะ
ก็แค่ขี่แยกซ้ายอะ
ลงซ้ายดิเอาเอา ลำต่ำไปแล้ว เฮ้ยลงมาลำต่ำพี่ ไปไปดิกันมา
เรียบร้อย อ่ะกูเอาคืนให้ละ
เป็นหน่วยวะ
อ่ะกูตัวน็อกเลย
ไม่รู้ มันเปิดได้เปิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยเราได้เปิดก็เรายิงไม่ได้
ใช่หน่วย
ลิงจังกูลิงกูลิงกูเลยจ้าละลิง
ไม่ยิงเราก่อน
เฮ้ย
จังกูลิงจัง
กูแหง
ไอ้พม่ามึงอะ
ฮัลโหลคนขึ้น
ไอ้เหี้ยมา
พม่ามึงอะ
อ้าวเป็ดคุยอะไรพม่าเป็ดคุยอะไร
มากันเป็นทอดๆเลยว่ะ
ลิงยังกูลิงกูลิงกูเลยจ้าละ
มึงอ่ะเป็ดคุยอะไรมึงอะไร
พม่ามึงอะ
ลิงจ้า
มึงจะลงไหนอ่ะ
อี
กูเจ๊
อ่ะพม่ากูเปลี่ยนพม่าเป็น
เวนน่า
โอ้โห
คุยอะไรกูกูแย่แม่มึงไง
มึงทำกูเถอะไอ้เหี้ยขนาดเนี้ย
กูแย่แม่มึงไง
เออ
ไอ้พูดมาก
มาเจอละกูว่ามึงจะลงไหนอ่ะ
พูดมากพม่าลงหน้าเว้ยพม่าไอ้สัส
กูไม่ได้พูดมาเป็นคุยอะไรลงไปต่อยเปล่าต่อยกูเปล่า
เออเดี๋ยวกูต่อยกับมึงเอง
ด้วยเหรอด้วย
ต่อยกูเปล่าไอ้สัตว์
ไอ้พม่า
เดี๋ยวกูต่อยกับ
ต่อยกูเปล่า
เออต่อยกับกูปะ
ต่อย
เอาปะล่ะ
เดี๋ยวกูต่อยกับมึงเดี๋ยวกู
ต่อยกูว่าต่อย
ต่อยเปล่า
เออต่อยดิ
กูเปล่า
มึงจะลงไหนอ่ะ
เอาอีเวนน่าอีเวนน่า
ไม่เอาปืนมึงกล้าปะล่ะ
เออมาดิมาดิ
ต่อยกับกูเปล่าต่อยกับกู
ไอ้เหี้ย
มึงก็มาดิ
เปล่า กูเปล่าต่อยกับกูเปล่า
กูเปลี่ยนพม่ากูไม่ได้ไปแย่แม่มึงไอ้สัตว์
เออพูดให้ช้าๆหน่อยดิ
ป่วย
พูดช้าๆดิสัตว์
อะไรอ้าว
ช้าหน่อย พูดช้าๆพูดช้าๆหน่อย
กูพูดไม่ใช่ไอ้เหี้ยมึงพูดภาษากูเป็นเปล่างานรู้มากละ
บรู้มาสาบอ
มึงพูดเป็นเปล่า
นาโลมาตา
รู้
เอาไอ้เหี้ยหาย
เออไอ้นาโลมาตานาโลมาตา
เออพูดเป็นเปล่า
บรู้มาตา
เออ
เออกูไปแย่แม่มึงไง
จูจี
ไปเยอะ
ไอ้
จูจิมาเด
ไอ้สัส
สัส
อะนาโลมาตา
ไอ้สัส
เออ
ไอ้ก้อนไอ้เหี้ยไอ้พม่าเนี่ยมันอยู่บนเครื่องไว้แต่กูด่าด่ากูยับเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตูดตูดมึงอ่ะเดี๋ยว
จะมีของไลน์เปล่า อืมตอนนั้นกูไปเย็นแม่มึงไงไอ้เหี้ยพูดคุยอะไรมึงไอ้สัส ไอ้ก้อนมันลงมาไหมวะ
ไอ้เหี้ย
มันลงมาไหมวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้ว่ามันลงอะไรอ่ะ โคตรเหลือน กูโคตรชอบอ่ะเพื่อนอ่ะ
ก็
มันพูดไม่ชัดเลยแต่
ก็มึงได้ยินเสียงหมดเลยเหรอกันมึงได้ยินเสียงหมดเลยเหรอ
เออกูได้ยินดีเออ
กูอยู่ท้ายเครื่องกูยังได้ยินเลยเฮียไอ้สัตว์
อ๋อมันมันไม่แยกเครื่องกันเหรอไอ้เหี้ยมันได้ยินหมดเลย
ได้ยินหมดเลย
มันไม่แยกไอ้เหี้ย
ได้ยินหมดเลย กูได้ยินหมดเลย
เนี่ยมันลงเยอะนี่แหละไอ้สัตว์กูว่า
ไอ้บอก ไอ้บอกบอกมึงฟังกูนะ
เออ
กูพูดไม่ช้ากูไม่ได้ไปเย้หีแม่มึงซะหน่อย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกู
ไอ้เหี้ยพูดตรง
กูได้เปล่า แบบ
เฮ้ยลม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 ใครวะอ๋อ
เราไปก่อน กูเริ่มกูเลย
เออ พับ
ไอ้ก้อน
มึงพูดภาษากูได้
จีโมบาย
ไอ้ก้อน
เปล่าไอ้
เหี้ย
ไอ้ก้อนไอ้เหี้ย
เย้หีแม่มึงซะหน่อย
ทำไมมึงไม่คุยกับมันวะไอ้สัสเงียบทำไมวะไอ้เหี้ย
กูคุยดิกูคุยเมื่อกี้เนี่ยแต่กูได้ยินมันอยู่เนี่ย
มันพูดหนามันพูดหนาโลหนาตาเลยวะ
เอ
เออมันพูดอารมณ์มาตาเราเกีย
อ กูด่าลูกมาตาแบบ
รู้จักภาษากูบ้า อารมณ์มาตา
กูเลยจะบอกว่าเฮ้ยมันชื่อว่าอะไรวะไอ้เหี้ยกูอยากรู้ชื่อมันว่ะ
งงเลย รู้อ่ะมันใช่ธงอะไรกูยังไม่รู้เลยตะเกีย
กูรู้แล้วก่อน งั้นเราก็เลี้ยงใส่แม่งทุกคนเราจะได้รู้เองว่ามันคนไหนไอ้เหี้ยจะไม่อยากอะไรวะไอ้สัส
สวยสวยเพื่อนสวยเลย
เฮ้ยจำไว้นะไอ้เหี้ย
อย่างนี้ดีว่ะไอ้ชุ่มฉ่ำเลย
ยิง ยิงใครได้เลี้ยงให้หมดนะไม่งั้นจะได้รู้ว่ามันคนไหนไอ้เหี้ยกูอยากคุยกับมันดีกว่ากูอยากให้มันสอนภาษากูไว้ไอ้เหี้ย
เออ
เอ้
สนุก
ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงลงมาเอ้ยเอ้ยพม่าเปล่าวะเอ้ยพม่าเปล่า
เออ
รู้สึกมันได้เติมเต็มไว้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแบบมึงยิงล้อแบบเดี๋ยวมึงด่ามันเว้ยมึงล้อมันไอ้เหี้ย
เอ้ยเนี่ย ใช่ใช่ธงพม่าที่ตายหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่มันคงไม่ตั้งธงมาหรอกมันดี
ไม่ใช่มั้ง ธงพม่าแล้วก็ชื่อเมียวโจอะไรเนี่ย
มันไม่สั่งธงมามาพี่
มันไม่ต้องมันไม่ตั้งธงมาหรอก
ชื่อภาษาชื่อพม่าพม่า
ไอ้เหี้ยใครเจอกุญแจแล้วอุบอิบวะเฮ้ย
แต่ชื่อมันเมียวเมียวด้วยนะไอ้สัตว์พม่าจัดเลย
ไอ้เหี้ยใครเจอกุญแจแล้วอุบอิบเนี่ย
เราไม่พูดอะไรกูก็พูดกับมันอยู่
เดี๋ยวเอ็ดมาไม่เดี๋ยวเอ็ดมา
กูยัดเยอะเลยเมื่อกี้ อืม
มันมีเพื่อนในเครื่องที่คุยด้วยเมื่อกี้บอกมึงพูดให้ชัดๆหน่อยดิลิ้นจะพันกันอยู่แล้วไงพูดยังไง
I got supplies.
เพราะกูไม่ได้ใช้แน่ กูเล่นธนูไปเถอะ
กูไปพูดไม่ช้าแล้วไงกูไม่ได้ไปเยหีแม่มึงซะหน่อย
ไอ้ก้อนมึงก็พูดหาแม่มึงกู
เหี้ย
กูท้องแข็งหมดแล้วไอ้เหี้ย
กูว่าทรงแบบนี้มันต้องติ๋มเว้ยไอ้ไอ้ผู้เล่นประมาณแนวนี้นะมันต้องเล่นติ๋มติ๋มไม่ค่อยกล้าบวกแล้วก็อยู่ท้ายวง ตามนอก
ดีทำไมไม่กล้าบอกเราไม่จะตามไปไป ไอ้เหี้ยหารถดิหารถเปิดเปิดประทุนดิ
บักกีเจได้บักกีมาที่กูกูจะสับที่
เฮ้ยรถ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 
มันเลื่อนลงมา ใครจะตามมาที่กูให้ไว
น่าตามสองตามสองไม่น่า
ใครจะตามมากับกูให้ไว
work
อืม
เย้
ไปเปลี่ยนรถดีกว่าไป
เหี้ยกูลืมอัพดาบ
เออ
แต่ถ้ากูลืมอัพดาบ
โอ้ยมึง เอามึงไม่หินเหรอไอ้ที่นี่อุบอิบไอ้สัตว์
ที่ เออ
อุบอิบหนักกว่ากูอีก
กูลืมดูเฮียเมื่อกี้
เอ้ยมึงอัพดิมึงอัพดิมึงอัพก่อนแล้วมึงเอาไม่กูเดี๋ยวมา
อันนี้มันอุบอิบแบบจับไม่ได้ด้วย
เฮ้ยมันมันขับไปไหนแล้วมันขับไปไหนแล้วมันขับไปไหนแล้ว
เฮ้ยนี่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 
ใช่แน่เลยวะ
ใช่ป่าวะ
เออใช่ว่ะ
ก๊อตเอาโอนมาก๊อตเอาโอนมาเอาโอนมา
ใช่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 กำลังเปิดแล้วน่ะ
ยังไม่มีไม่มีอดไม่อดกูกูอัพดาบอยู่กูอัพดาบอยู่
ไม่อะไรกูวิ่งไปเนี่ย
แล้วกูยิงไม่ได้ใช่งั้น
ไอ้เหี้ยสองตอนวะ
เฮ้ยพม่าพม่าไอ้คนพม่าไอ้คนไอ้คนไอ้คนมาไอ้คนมานี่ไอ้คนมานี่ไอ้คนมานี่เร็วไอ้คนไอ้คนไอ้คน
โอยเออมึงแน่เลยมึง กูที่ด่ามึงใช่ไหม ไม่ใช่นี่วะ
เอ้ยกู
ไอ้คนเร็วไอ้คนเร็ว
กูยังหลอมดาบไม่เสร็จเลย
อะไร
อ่าโลมา
เฮีย
เออพม่า
จ้าอาโลมาจ้า
มันไม่มีรถ
เฮ้ย
อาโลมาจ้า
เฮ้ยพม่าเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยพม่าพ่อมึงโคแย่แม่มึงเหรอโคแย่แม่มึงเหรอ
เฮ้ยกูเจอมึงอีกแล้วว่ะกูเจอมึงอีกแล้วว่ะ
มารู้มาละโคแย่แม่มึงเหรอเอามึงอีกแล้วไอ้สัตว์มึงอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้กู
กูไงก็เพราะกูไง
ไม่เชื่อ
กูตามหามึงเลยนะมึงรู้ไหมเนี่ย
โอเคโอเค
กูตามหามึงเลยเนี่ย
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษมึงตาหากูโอเคกูแย่แม่มึงอะค่ะ
หามันตามไง
เออเออ
ขอโทษทีกูแย่แม่มึงครับโอเคอืมไม่ว่า
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ว่า โอเคมึงด่ากูก็กูแย่แม่มึงแล้วกันมึงไม่ด่ากูกูไม่แย่แม่มึง โอเค
ควยเน่าไอ้เหี้ย
แค่นี้
มึงควยพม่าจัดเลย
อ่าพม่า
เฮ้ย
เฮ้ย
พม่า
เฮียกูอยากไปร้อง
กูอยาก
เป็นยายแม่มึงไง
เพลงให้มันฟังไอ้สัส
ไอ้ก๊อตมาเร็วไอ้ที่ทำเหี้ยอะไรอะ
พม่าเปลี่ยนพ่อมึงเหรอ
กูก็เหมือนกัน
ตีมาดิ
ไอ้ก๊อตมาเร็วเดี๋ยวมันแห้งไงสัตว์
กูไม่มีรถ
อ่ะไม่ใช่พม่าเปลี่ยนพ่อมึงเหรอกูถามมึงอะคุยกันแล้วกันไม่ต้องเย็น
กูวิ่งแล้วเนี่ยไอ้วิ่ง
กูกำลัง
หัวเราะ
พม่าเปลี่ยนแม่แม่มึงกับพ่อ
กูกำลังไปเดอร์ความเร็วต่ำไอ้
ไม่ไม่แล้วทำไมมึงต้อง
มึงอะ
เหี้ย
ร้องไห้
เผาอ่ะ
กูถามมึงอะ
ร้องไห้แล้วร้องไห้แล้วไอ้เหี้ยร้องไห้
ทำไมมึงต้องเผาป่ามึงเป็นไรอ่ะ
มันจะร้องไห้แล้ว
เอามึงไม่ด่ากูกว่าไงไอ้เฮีย
เอา
เป็นควยอะไร
ร้องไห้
ก็มันต้องเผาป่า
กู
พม่าร้อง
มันมีควันนะมึง
มาเร็วร้องไห้
มึงแน่เหรอ
รู้ไหมมึงเผาทำไมวะฮะ
แล้วไอ้เหี้ย มาเร็ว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 
ความพ่อมึงเหรอ
เฮ้ยพี่ต้องกำลังวิ่งสุดชีวิตแล้ว
พ่อมึงเป็นตำรวจหรือไงตำรวจไอ้เฮียเลยกูยังไม่กลัวเลย
ไอ้เดี๋ยวกูรถไปรับ
ฮะเป็นควยอะไรกู
เออเดี๋ยวมันแหกแน่นอน
เออ
กูถามพวกมึงจริงอ่ะมันจะมาด่ากูก่อนเหรอนะ
เลย แต่บอกแบกไว้เพื่อนแบกมันไว้
ไอ้เฮีย มึงไปอง
จ้ะ
เฮ้ยทำไมกูไม่เอามาส่งวะ
ทีเมียมึงก่อนละกันไปองคุยแม่มึงก่อนละกัน
ไปไปก้อนนู้นไปแล้วไปก้อนนู้น
เอา
พ่อมึงก่อนละกัน
ไปไปเอาไปก้อนนู้น
โคตรไกลไอ้เหี้ย
คุยกูไม่ดูหรอก
ไอ้ก๊อตมึงมาเร็วดิไอ้ก๊อตไอ้เหี้ยเร็ว
ไอ้ก้อนนี้โจทย์เลย
ไอ้เหี้ยคนตีน
ไอ้ก๊อตมันมันหัวร้อนใหญ่เลย
กูไม่
มึงให้
เฮ้ย
ได้ด่า
กูเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
กู
ไม่มีใครด่ามึงใคร
เวลาแล้วแต่กูเล่นเก่งอะ
ใครด่ามึงไม่มีใครด่ามึง
มามา มาเข้ามา
มึงนี่แหละด่ากูก่อนนะเพราะมึงนี่ด่ากูก่อนไง
ก็
เขาด่ามึงว่าอะไร
เดี๋ยวกูจะไปคุยกับมันกู
กูไม่ได้ด่ามึง
ไม่ว่าใครด่ามึงว่าอะไรเขาด่ามึงว่าอะไร
จะไปคุยกับมัน กูจะไปคุยกับมัน
อ่ะมึงนี่แหละด่ากูก่อนไอ้เหี้ย
กูยังไม่ได้ด่าเลยมึง
เอ้ย
กู
เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พูดจริงนะ
เจรจาการทูต
เอ้ย
จะด่ากูทำไมอ่ะ
เอ้ย
ระหว่างไทยกับ
เอ้ย
ใคร
พม่า
ลิงจังกูลิกูลิกู
ด่ามึง กูยังไม่ได้ด่า
เออ
ลิกาลิงจังกูลิง
มึงเลย
กูเล่นพ่อมึงเหรอ
จังกู
เอาตายแล้วไอ้เหี้ย
คุย
โอ้
ถามมันเรียงว่าเพื่อนมาชุบไหน
เออว่ะลืมถามว่ะ
เดี๋ยวกูคุยกับเพื่อนมันก็ได้ที่
ไอ้ก้นมาช้าไอ้เหี้ยมึงทำอะไรวะ
กูวิ่งมาไม่ถึงโอ้เพื่อน
ไอ้ก่อนกูบอกเลยว่า
นายตายก่อนเร็วมา
สามกูหมวกสาม
คลิปนี้คลิปนี้มันต้องเป็นคลิปที่สุดยอดมากเลยกูรู้ชื่อมันละมันชื่อนาอยู่ใช่ไหม
ได้ยังไงเพื่อน โอ้
ไอ้เหี้ยแม่ง
สงครามนี้พวกกูไม่ใช่คนก่อนะเว้ย
เฮ้ยตะกี้ตะกี้กูเห็นตะกี้กูเห็นรถขึ้นทางเอ้ยกูเห็นม้าขึ้นไปทางคนขี้เกียจ
แต่พวกกูเป็นคนเริ่ม
ไม่ไม่แล้วมึงอัปเดตเสร็จยัง
ขอชนบอดก่อนนะ ทำภารกิจเสร็จแล้วเสร็จแล้วมึงจะเอาไหมอ่ะ
เอาเอากูเอาเอา กูไม่อยากได้สไนว่ะกูอยากเปลี่ยนปืนว่ะ มึงมึงมา
มีคนรถผิดคัน
มึงมาแลกดาบกูดิ
เฮ้ยเฮ้ยภารกิจภารกิจสไนกูยังไม่เสร็จเลยนี่
กูขอโทษก๊อตขึ้นผิดคัน
หว่า
I got supplies.
ร้อยเมตรอ่ะ
พี่
แลกไหมมึงเอาปืนอื่นดิ
ลงมาพี่
ไม่กู
กูไม่อยากใช้สไนว่ะ ฮะ
เฮ้ยอัน
ไม่กู บอดก็เฮียแล้วไอ้สัตว์ยิงรถกูไอ้สัตว์
ไม่ถึงร้อยเมตร
ไม่ทำไมไม่ขับรถไปชน
ป้องกูเจอคน
Watch out!
อ๋อ
อันนี้คนของจริง
มันมีภารกิจขับรถด้วยเหรอ
อ๋อ กูนึกว่าไอ้ก๊อตอยู่ในรถกูไอ้สัตว์ ตีได้ว่ะไอ้เหี้ย
ป้องกูเจอคนกูเตือนมึงแล้วนะกูบอกมึงแล้วด้วย
ปองมากูไปเที่ยวกับก๊อตมา
ว่าทำไมก๊อตไม่สลับไปขับสักทีวะไอ้เหี้ย
ไป
ไม่
ก็มึงก็มาดิ
หลังกำแพงหลังกำแพงบ้านฟ้าหลังกำแพงบ้านฟ้า ระวังระวังระวังโดนจริง
Watch out! Watch out!
ดูได้ ตัวแล้ว
Marked an open door.
อุ้ยเหี้ยกูแตกไอ้สัส
ดึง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 เบือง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 
หัวแตก มันแตกมันแตกมันแตก
ก๊อตก๊อตยิงบอลไปยิงบอลไป
ตัวนึงอีกตัวหนึ่งที่กู ออกมาที่กูแล้ว
Watch out! Watch out!
ก็ทำไปกูกูติดรถไป
รถพี่สามตัว
ก๊อตก๊อตมึงแยกว่ะมึงรีบมึงแยกว่ะ
ไอ้เชี่ยเพื่อนมันยิงกูอะ
โอ้โหกูกูกูเยอะนะเนี่ยยังไม่ได้แม็กเลือดเลยเนี่ย รถเก็บเก็บเก็บก่อน
น็อกหนึ่ง
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
น็อกสองสวยที่กูก็น็อก เพื่อนมาช่วยแล้ว
ตรงไหนพี่
พี่กำลังชุบกัน
เฮ้ยอ้อมหลังมาตัวนึง บอดเนี่ยว่ะ เน็ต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  ตรงไหนวะ
อือ ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ล่วงสอง ตรงนี้เคลียร์แล้วน็อกสอง
ตรงไอ้ตรงบ้านส้มเหรอป้องบ้านส้ม
กูสโมกทำไมอะสโมกแล้วมองไม่เห็นเนี่ย
เหลือหนึ่งป่ะเหลือหนึ่งตัว เหลือตัวท้ายแล้ว
เก็บไง บ้านส้มบ้านส้ม บ้านส้มขวาสุด
เฮ้ยมันออกไปแล้วมันออกไปช่วยเพื่อนมาแล้วป้องขึ้นรถป้องขึ้นรถ
มีล้อมันเคลื่อนล้อหน้ามัน
มันออกไปหลังนู้นแล้วมันออกไปหลังนู้นแล้ว
มันเหลือตัวท้าย ไปแล้วไปแล้วไปเลย ไอ้เหี้ยวิ่งไปแล้ววิ่งไปไกลเลย
ลงอยู่ไหนนะ
มันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่กลางทางโล่ง เห็นแล้ว
เอ้ย
เอานี่เห็นแล้ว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 แล้วไปนู่นไปนู่น
ขวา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 
ไม่อยู่ที่พม่าไม่ได้นะ
ไปนู่นไปนู่น
ตรงไทยหมดเลยนะเว้ย ใช่เหรอ
ป้องขวาขวาขวา
แล้วเมื่อกี้ก็ไทยดีกว่าโอเค
Our vehicle is smoking.
กำลังตามไปเด้อ
พูดมวยว่ะ
รอติดจริงเอาไอ้หน่วย
อ่านี่ไง
ก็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 มึง
ช่วยหน่วย
เพื่อนมันนะ
มีดาบไหม
เฮ้ยลิงยังกู
อ่าโดน
ก็ก็มึงรับรับน้องหน่อย
ลิงกูลิงกูลิงจ้าลิงกูลิงกู
เอาไปไป
ลิงกู
ไม่เป็นไร ไฟนี้กูรับไปสอง หลอดให้อี
โอ้โหขนาดเยอะเวลายังได้แค่นี้
เดี๋ยวเออ
แค่
ไปด้วย
เดี๋ยวทางเราอยู่โล่งๆเออคนนี่หว่าเฮีย
ไปไป เอ้ย
เฮ้ยกูขอกูขอกูขอถ้าป้องป้องกูขอกูขอไอ้ป้องไอ้ป้องกูขอกูขอกูขอ
เอารถชนเลยเร็วๆวงแรงด้วยไอ้เหี้ย
กูไม่ให้ทำไมอ่ะ
ขอที่กูจะตาย
เออโอเคไอ้เหี้ย เออโอเคป่ะไอ้แคทมาเข้าวงเห็ดอะ
ก๊อตก๊อตก๊อตวงแรงวงแรงวงแรงไอ้เหี้ยวงแรงวงแรง
วงแรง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 
ป้อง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  ป้องป้องป้องเร็วป้องเร็วไม่มี
มาดิมึงก็มาดิ
ก็มีแบนเน็ตแล้วไม่มีแบนเน็ตแล้ว
ไม่ใช่กูขับอีกไอ้เหี้ย
คงต้องมึงนั่นแหละที่ปลอดภัยสุดอะ
เติมน้ำมันดิ ไอ้เหี้ยคิวปิดมันไม่เคยแล้วว่ะ
ไปเติม
เออ
แต่คิวฟีดไอ้นายมันก็ไม่มีตั้งแต่แรกแล้วนะเว้ย
ว่าเราโดนดราม่าแน่เลยว่ะว่าเราโดนดราม่าแน่เลยว่ะแต่กูไม่ได้สนหรอกไอ้เหี้ย
กูไม่เคยเห็นเลย
ทำไมวะ
แต่กูอยากกูอยากโดนดราม่าไว้แบบ
เออ
กูโดน
ก็เหมือนไอ้มีมเฮียน่ะมึงจะเป่าหาพ่อมึงละ มาเหมือนกันเลย
มันอาจจะ
อีสานเราไงอีสานระดับหัวพ่อมึงเหรอ
มันอาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้นะก็ ข้างหน้ามีตัว
อย่างนั้นเลย
I love I love
มึงจะเป่าหาพ่อมึงละ
I love I love
อุ้ย
I
คิวฟีด
อุ้ย
คิวฟีดโคตรเท่เลยเฮีย
ระเบิด
โอ้ยแน่นแน่นโอ้ยโอ้ยคุณคุณ
แสบตา
ยังกูลิงกูลิงกูเล่จางลาลิงยัง
ไอ้เชี่ยโอ้กระตุกจัด
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องออกไปยิงนะไม่ต้อง
กูลิงยัง
กระตุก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 เนี่ย
ออกไปยิงนะ
เฮ้ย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 
ร่วง อุ้ยกูจะรอดอยู่แล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึงสมองสมองสมอง
สวยพี่วอ
สมองให้หมดสมองให้หมด
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้
ทำตัวนี้ดิตัวเนี้ยตัว เอา ดึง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 
รถฝั่งตรงข้ามยิงกู
ทำยังทำยัง
รถหัวแตกเดี๋ยวตอนแตก
หัวแตกหัวแตกหัวแตก
รถรอตัวนี้ดึงตัวเองมันที่กูยิงตัวแรกดึงตัวเอง
เอาแบบด้วย
เอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยขวามีนี่หว่า
ใช่ขวามีขวามีก็ต้องออกไปนะ
มันมีอีกตัวนึงนะตรงเนี้ยมีอีกตัวนึง
ขวาอยู่ไหนวะ
ไอ้ตัวแรกตัวเดียวกูปาดคารถเลย
ต้องหามต้องหามต้องหามต้อง รอรอต้องหา ของมึงต้องหมดยัง
มาไป
ไปกลับ
อย่างทำไมระเบิดตรงรถ
กูอยู่ไหน
กลับกลับ
ตรงนี้แหละ
ฮะ
ไอ้ตัวที่รถเมื่อกี้ซ้ำให้แล้วนะ
รถมึงระเบิดแล้วอะ
แล้วเดี๋ยวขวาข้างในยังไม่ได้ซ้ำปะแล้วมันเหมือนจะมีเอ็ดด้วยก็จะดึงเสร็จแล้วด้วย
ไอ้พวกมึงวิ่งไปงั้นเหรออ้าวสวยเฮ้ย
หมด หมดที่ อ๋อกูไม่ได้แสดงว่ามันดึงตัวเองเสร็จแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมีมี
ใช่ป่าวะ
ไอ้พวก
เฮียดันช่วย
ดาบมึงทำไมมันบั๊กวะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
แล้วไปแล้ว
กลับมันกลับมันกลับมันกลับ
เกือบตาย
มันมันมันแปลงร่างมันแปลงร่างมันกลับมันกลับมามันกลับมา
อยู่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 ดังอยู่ดัง
เอ็กแซคแค่หมดอัน
เฮีย
สวย
สวย
เออ
โอ้ยไอ้นี่ไอ้ที่ระเบิดในป้องคิวเวียระเบิด
เออไอตัวที่เหมือนนี่หว่าไหม
น้อยน้อย
ตรงตรงนี้ตรงนี้มีดาบนะ
เดี๋ยวไม่ได้
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูใช้คาถาเอง ถ้ามึงจะเอาคาถาไหม เดี๋ยวกูไปเอาดาบให้
เออมึงมึงใช้เลยมึงใช้เลย
เก็บสักอย่างดิเฮีย เออเมื่อกี้กูไปยิง
ไปบ้านนี้น่าอยู่
กูยิงบ้านกูยิงเฮียนั้นได้นี่หว่า <coughs> วงวงบีบ เอออยู่ก่อนก็ได้
มันเก็บอูดไม่ได้หรอเหมือนเก็บกระเบน
ไม่มีธนู
นะแต่ท่านมาเอามาเอาคาถา
หน้า
ท่านมาเอาคาถา
หน้าไม้ระเบิดกับธนูระเบิดนี่อันไหนแรงกว่ากันวะ
หน้าไม้
ตรงให้เวลาใช้
ก็เอาออกมาถ้าเกิดเวลาจะบอกมึงวางวางคาถาให้มันเป็นฮิววันเป็นเป็นวงอะวงเทพเราอะ
มัน มันก็ใช้ได้หมดเลย
ให้เอกเอกทัดช่วยก็ได้
หมดเลยมั้ง กูว่าบ้านนั้น
โอ้
เฮ้ยตรงนี้น่าอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่น่าจะ
หน้าบวกเลยอะหน้าโดนบวกเลยอะ
นี่นี่มันอยู่มันอยู่บ้านมันอยู่มันอยู่บ้านนู้นมันอยู่บ้านนู้นกัน
นี่ระเบิดประทุน
แล้วกูใส่เม็ดลูกโม่ด้วย เฮ้ยโอ้โหบนเขา
กูสามารถปีนขึ้นตรงนี้ได้ไหมวะ
สไนด์อะสไนด์อะเห็นเปล่า
โอ้ยป้อง
บนเขาอะ
ไม่มีทนายผมไม่มีทนาย
ป้องนี้ด้วย
Marked a location.
นี่ด้วย ลงลงเลยมาสองกู
ห้อง
โอ้ ได้เจ็บเจ็บตายแล้ว
นี่จะตายแล้วตัวแรก
กูยิงนกสี่ร้อยเมตรเลยเหรอ
อืม
ร้อยเข้าหัวเลยด้วยโคตรฟุก
ลูกเขียวกูจะหมดแล้วเพื่อน
เอา
เออ ไปกี่นัด
ก็ปีนขึ้นหลังคาเล่นเลยเนี่ย ขึ้นหลังคาเลยว่ะ
เอาวงแน่ไอ้เฮีย
เล่นกูโคตรดีอ่ะเล่นกูดีกว่า
เฮ้ยกระสุนกูหมดแล้ว เหลือศูนย์
เออกูไม่ให้
เฮ้ย เอาดิ
หลังหิน
สามร้อยเมตร
หลังหินหลังหิน
เออป้องป้อง
มามามากู
ป้องป้องมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมซ้ายมันอ้อมซ้ายมันอ้อมซ้ายมามันอ้อมซ้าย
กูมีให้
ลูกหมดเหลือศูนย์เลย
มา
กูมีให้แค่นี้
แค่นี้พอแค่นี้ก็พอ
ร้อยหนึ่ง
หลังหิน
เฮ้ยกูยิงกูยิงวางไม่อยู่ตรงนั้นอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดึงมันอยู่
เออกูมีกูมีกูมีป้องกูมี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 
เอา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 วางในบ้านนี้เอาวางในบ้านนี้ กูลากมัน
อืม
หลังเรามีนี่หว่าไอ้เหี้ย
หลังเขามีเหี้ย อุ้ย
กูบอกแล้วมันอ้อมซ้ายไปขึ้นไปเด็กเกี้ย
อุ้ย จริงไม่น่าขึ้นไปเลยกูแล้ว
เรียบร้อย
พอแล้วหยอหยอดบ้านนี้นะ
หลังแม่งซ้ำกู
ห้องหนึ่ง
สวย
เฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยมีตัวมามีตัวมามีอูดมามีอูดมา ไอ้สัตว์เอ้ย
สวย
ห้องหนึ่ง
อีกตัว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 
เชี่ยเผือกปีนหน้าต่างไอ้สัตว์
นี่มาตีพม่า
มาแล้วโอ้ตีมันมาแล้วไอ้บ้องตีมันมาแล้วไอ้สัตว์
ตีพม่าเลย เอ้า โอ้โห จะได้รู้วิธีรับมือ วิธีรับมือดีเอส
โอ้โหเฮ้ย
มีห้องหลังมี
โอ้โหเฮีย
ทำอะไรไม่ได้